อย่าลืมเอาศพไปกลางอย่าลืมเอาศพไปกลางDMH
ยัดไปยัดไปไปยัดไป
ปั๊มตรงปั๊มเพื่อนตรงปั๊มของเรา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  เฮ้ยเอาศพเดียวศพเดียวศพเดียวศพไปศพไปเพื่อนศพไปศพไปศพไปได้ไม่ต้องปั๊มศพไปได้ไม่ต้องปั๊มมาศพเพื่อนออกไม่ได้เพื่อนเอาศพเพื่อนออกไม่ได้ฮัลโหลเพื่อน
โดนคุยอะไรมึงโดนคุยอะไรมึงเลยไปแถว
ไอ้ควาย
ไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มวะไอ้เหี้ยตั้มโลกดิโลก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 ไอ้ตั้มโลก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 ไอ้เหี้ยตั้มโลกไอ้สัตว์
ไปในบ้านไปในบ้านไปในบ้านเดี๋ยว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 ไปชมมาหน่อยไปชมมาหน่อยเฮ้ยไปชมเฟซศพเพื่อนหน่อยDMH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 ศพเพื่อนหน่อย
ไปมึงไอ้เหี้ยเสียงสัตว์ดีขยะ
ไปน้องไปลั่นลั่นนะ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 
ก็ศพเข้ามานะ
อุ้ยอุ้ย
หายเลยเหี้ยหมอไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยมันมาซะไอ้มัน
กูมีระเบิดอีกลูกอะดิไอ้เหี้ย
ศพเพื่อนมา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 เอาศพเพื่อนมาดิศพเพื่อนมาดิไหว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 ไม่ต้องปั๊มหน่อยไม่ต้องปั๊มดิไม่ต้องปั๊มดิไม่ต้องปั๊มหน่อยไม่ต้องปั๊มหน่อยเพื่อนไม่ต้องปั๊มหน่อยไม่ต้องปั๊มหน่อย
มึงยาดิมึงยาดิมึงยาเยี่ยนี่ดิมึงยาเยี่ยนี่โง่ไอ้ควาย
รีเช็คศพดิข้างบ้านอะไรอะหาศพดิ
เฮ้ยมึงซ้อมมาดิมึงซ้อมมาดิพี่เขามันขึ้นกันไปข้างบนนะ3ตัว โง่ไอ้เยี่ยนี่โง่อีกไอ้สัส
ไอ้ตอนมานี่ไอ้ตอนข้างบนตอน
ไอ้มันดีในบ้านมันดีในบ้านดีในบ้าน พี่เขาเอาศพกลับ
มาเฮ้ยเอาฟังกูชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนแกเพื่อนในบ้านดิแกเพื่อนในบ้านดิแกเพื่อนในบ้านดิ
ไอ้ตอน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 ตอนตอนตอนในบ้านตอน ตายตายตาย
ฟังกูเข้าไปในบ้านดิเข้าไปในบ้านดิเข้าไปในบ้านดิชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนแล้วเข้าไปในบ้านไม่ต้องยิงเลยหรอไปเอาเพื่อนในบ้านไปเอาเพื่อนในบ้านฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไหวรีเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาแก้ได้แก้ได้แก้ได้
ต้องระเบิด
เฮ้ยต้องมีคนระเบิดฮัลโหล
เฮ้ยมันมาแล้วนั่นมาแล้ว
มาอย่าไปเล่นหนึ่งไปเล่นหนึ่งเอาสุพรรณมากลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
ไดมอนเฮดมาชั้นสองหน่อยไดมอนเฮดถ้าได้ยินมาชั้นสองหน่อย
เฮ้ยไปเติมเพื่อนนี้ไปเติมเพื่อนนี้ไปเติมเพื่อนนี้ไปเติมเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลไปเติมเพื่อนข้างล่างนี้ไปเติมเพื่อนข้างล่างนี้ไปเติมเพื่อนข้างล่างนี้
คิมเอาศพคิมเอาศพมันมากาก่อน ถ้าได้ศพมากาก่อน ซ้ำหน่อยน้องซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยน้องชาย มึงทิ้งศพนะฆ่าตายทิ้งศพหน่อยพี่จัดการเอง
ผมโดนยิงผมโดนยิง
พี่พลาดพี่พลาด
มาชุบเพื่อนในบ้านเยอะมาชุบในโรงรถเยอะชุบในโรงรถเยอะ
มึงก็เอามากักข้างบนดิมึงเอามากักข้างบนดิ
ระเบิดอะไรมึงซ่อมได้ตลอดไอ้โง่
เพื่อนโดนกัดข้างบนเยอะเพื่อน
มีใครมีระเบิดป้าโหล
ควายตายสัตว์กระจอกไอเด็กเหี้ยควายไรพวกดิพวกดิสัตว์พวกดิเพราะว่ามึงเยอะเหรอไอ้ควายพวกดิเด็กเหี้ยควายไร
เขาจะขึ้นไปข้างบน
ขยะจับไปดีเอาขึ้นเหี้ยขยะไอ้สัตว์ ดี เอาหน้าบ้านหมดแล้วขึ้นมาแต่ดีเลยขึ้นแต่ดีมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงเล่นเป็นไหมไอ้สัตว์มึงเล่นเป็นไหมไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเล่นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงเล่นเหี้ยอะไรกูมันอยู่ลงรถเก่งมาลงรถมันตายไอ้เหี้ยกา
เล่นเล่นเล่นไป
มึงไปกักศพก่อน
ทำเหี้ยอะไรตายไอ้ควายกระจอก
ดีตัดดีเข้าตู้
กักศพก่อนกักศพก่อนน้อง
ดีเข้าตู้
เฮ้ยมึงเหี้ยอะไรวะมึงเหี้ยอะไรวะมึงเหี้ยอะไรวะพี่จะเปิดมึงจะเหี้ยอะไร มีแต่ตัวฟรีมีแต่ตัวโง่ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวมโน
เอา
ไปไหนมึงยิง
มันไม่หลุดหรอกมันไม่หลุดหรอก
ยิง
มันไม่หลุดหรอกมันไม่หลุดหรอกมันไม่หลุดหรอก
จบนี่ยาวๆไม่ต้องมาเรียกชื่อกู
เดี๋ยวยิงเบรก
ตาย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 มึงเอาไปกักให้หน่อยเพื่อนมึงเอาไปกักก่อนเอาไปกักก่อนมึงช่วยเพื่อน
อุ้มศพขึ้นมาอุ้มศพขึ้นมา
ตายดิมึงตายดิตายหมดดิตายหมด
ซ่อมประตูซ่อมประตูด้วยซ่อมประตูด้วยมึงกักศพยังไงก็ได้เกิดมากักศพมันก่อนกักศพมันก่อนแล้วมันให้กักศพมันก่อนมึงค่อยบัฟมึงกักศพมันก่อน มึงกักศพให้เคลียร์ก่อนนะมันเทสมึงกักศพไปก่อนแล้วมึงให้มึงกักศพมันก่อนหาศพมันมากักศพให้หมด
เอาศพเข้าบ้านนี่ไม่ศพไปบ้านหาศพเอาศพเข้าบ้านเอาศพเข้าบ้าน
ก่อนกักศพในบ้านก่อนกักศพในบ้านก่อนค่อยบัฟไปกักศพมึงค่อยปล้นในบ้านค่อยปล้นในบ้าน
ปีกี่ปีก็แพ้ควาย
เอาไปกักศพในบ้านนะกักศพไปบ้าน กักศพเอาไปปล้นในบ้านไปปล้นในบ้านน้องต้องประตูเคลียร์ประตู
แถมโจรหนึ่งเหี้ยไอ้ควายยังกากไอ้ควายไฟบ้านก็แพ้เหี้ยโง่เอามาหมดไอ้เหี้ยแต่แพ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยมัน
เอาอีกเอาอีก
ต้องประตูนะให้ไปดูประตู
หมดเลยบ้านดูศพดูเพื่อนเนี่ยดูศพ
ควยอะไรวะไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไอ้ควายฟอร์มอะไรมึงวะมึงจะบัฟควยอะไรไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นเหี้ยอะไร
อย่างโง่ตัวไหนเรียกชื่อกูไอ้ตัวไหนเรียกชื่อกูอะไรอะอะไรของมึงไอ้เหี้ยโอ้
คิดไม่ได้คิดไม่ได้
ไปไหนวะหรอไอ้เหี้ยเจไม่สักคำรอบแม่ควาย
มึงพอก่อนมึงรีบทำอย่างอื่นก่อนได้ไหม ฮัลโหลมึงพอก่อนนะมึงปล้นของมันก่อนใส่ตู้ให้หมดแล้ว
แล้วก็เฮียอะไรกันไก่เฮียปอนะกูติดกันตลอดรักกันมากเลยสองคนนี้รักกันมากโอ้โหจะอ้วกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบาสกูจะอ้วกเห็นหน้ามึงกูจะอ้วกไอ้เหี้ยบาส
ไอ้น้องเอาของมันออกก่อนไปงัดรถให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยทำต่อไป
ตลกจัดไอ้เหี้ยตัวตลก
ซ่อมประตูซ่อมอะไรเรียบร้อยไป
เปล่าไอ้เหี้ยพวกพามาหามาขายขำป่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเดียมขึ้นรถเดียมขึ้นรถตักของมาแล้วขึ้นรถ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 
เออมึงไปปล้นของมันไปปล้นรถมันไป
ฮัลโหลขึ้นรถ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 พี่คิมขึ้นรถก่อนพี่คิม ขึ้นรถก่อนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มีทางเดินมากไอ้เหี้ย
กูหิวแหละ แป๊บนึงนะคนดูผมไม่ได้เปิดแชทนะแป๊บนึงนะผม ไม่ได้เปิดแชท
เอ้ยเป๊กขึ้นมาดิเป๊กขึ้นมาดิ
ขึ้นรถใครไม่ทำอะไรขึ้นรถ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะยังไม่ได้เปิดแชท
เฮ้ยรถผมสีดำอย่างนั้นเด้อไอ้เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันไหนกันนี่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับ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 โอ้ยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับของานรถแป๊บนะงานรถแป๊บนะ หิวหิวหิวอุ้ยแตก โอ้ไหนวะ ชนะครับชนะชนะชนะมันมาบุกบ้านครับมันมาบุกบ้าน มันมั่นใจเกินครับ แพ้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เว้อเต็มเลยหน้าบ้าน M4 นึกว่ามีของแน่เลยจอดไกลเนี่ยรถเที่ยอะไรเนี่ย มั่นใจเกินมั่นใจเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ เรียวบอกนะข้างนอกหมดแล้ว
หิวไป
พี่ตรงนี้น้องมันงัดหมดยัง
งัดกันหมดแล้ว
ขอบเอดีเต็มตัวปะ
ตอนนี้ผมมียังไม่เต็ม541ขาด6เห็นไหม ชิวแช่
ไหนไอ้เฮียเจซีไปไหนไอ้เฮียเจซีไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี้เล่นเนียนๆหน่อยนะไอ้เฮียบอกเพื่อนมึงได้นะเล่นเนียนๆหน่อยควาย
แพ้เป็นก็ทำอะไรไม่เป็นเลยพวกเคียเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผู้บริหาร
จบชัวร์จบชัวร์จบชัวร์
หน้ามาหลายหน้า
แม่คอปจะให้หนูไปอุ้มก่อนไหมหนูจะไปพี่คิม
อ๋อคิมจะให้ไปด้วยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกถ้าน้องมีปืนสี่ไปกับคิมมาได้อยู่ ไปดักหลุมดีกว่า
หรือมันมีทรง
เป็นอะไรหรือเปล่า
พอแล้วนะคือ
เฮ้ยมันมี story แก๊งอื่นป่ะตอนเนี้ยไม่มีใช่ป่ะแต่ทำไมมันมี EMP อยู่ไอ้ข้างบนอะ
บนไหน
กูได้ตอนเช้าอ่ะแต่ขอ
อยู่ตรงเหล็ก
ไม่มีปัญหา
เพื่อนเราโดนป่ะเขา
ไม่มีปัญหานะเฮียกูได้ตอนเช้าเลย
EMP 2อันอะดูแล้วเห็นดิไอ้ตรงเหล็กอะตรงเหล็ก EMP มี2อันอะ